สวัสดีครับ วันนี้เรามากันที่นครปฐมนะครับจะมาแนะนำร้านอาหารลับๆที่ซ่อนตัวอยู่กลางสวนบรรยากาศสุด homey ที่นี่คือ Narnia Home Recipe นะครับร้านจะอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ตำบลท่ากระชับอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมจากถนนเพชรเกษมเลี้ยวเข้าทางวัดไทรแล้วก็ขับรถตรงเข้ามาเรื่อยๆนะครับอีกประมาณ สอง กิโลนิดๆคือได้ข้อมูลมาว่าเป็นร้านลับนั่นแหละครับแต่ก็ไม่คิดว่าจะลับขนาดนี้นะครับดูทางดิครับขับเข้ามานึกว่าหลงนะครับเนี่ยยิ่งลึกถนนยิ่งเล็กลงนะครับตอนที่เราไปเนี่ยเขาทำทางอยู่ด้วยแต่ตอนนี้น่าจะเสร็จแล้วล่ะครับแล้วก็มาถึงครับมองเผินๆอาจจะเหมือนคาเฟ่ที่เน้นเครื่องดื่มเน้นบรรยากาศแต่อยากจะบอกว่าที่นี่มีดีมากกว่านั้นครับเพราะอาหารไทยของเขาอร่อยมากพี่เจ้าของร้านเป็นเชฟมาก่อนนะครับแล้วก็มาเปิดร้านอาหารที่บ้านอาหารนี่จะเน้นความพิเศษคือจะทำเองทุกเมนูดังนั้นใครจะไปเนี่ยขีดเส้นใต้ไว้เลยว่ารอนานนะครับบรรยากาศภายในร้านก็ร่มรื่นดีครับในพื้นที่ประมาณหนึ่งไร่เขาทำเป็นสวนเป็นบ่อน้ำมีวิวให้ถ่ายรูปนิดหน่อยส่วนห้องอาหารก็จะเป็นห้องโถงใหญ่เลยนะครับออกแนวคาเฟ่ and bistro นะครับข้างในมีมุมให้ถ่ายรูปอยู่หลายมุมเหมือนสตูดิโอถ่ายภาพเลยนะครับและนี่คือที่มาของร้านครับเจ้าของร้านชอบสิงโตนาเนียก็จะมีน้องสิงโตเป็นมาสคอตระหว่างรออาหารก็ถ่ายรูปกันไปนะครับมาที่นี่ต้องไปกินอาหารไทยซีฟู้ดปลาแม่น้ำมีอาหารป่าบางเมนูด้วยนะครับแล้วก็เมนูปลากระพงที่นี่ก็จะใช้ปลากระพงเป็นๆเลยแหละครับเมนูจะมีไม่เยอะมากแต่เน้นๆทุกตัวตามไปดูในครัวกันเลยครับตอนนี้พี่เขากำลังทำปลาหมอชูชีกรรมวิธีการทำของที่นี่จะเน้นความสดใหม่ครับพวกกุ้งหอยปูปลาพี่เขาไปรับเองทุกวันนะครับสูตรพริกแกงก็เป็นสูตรของทางร้านนำมาเคี่ยวกับกะทิจนหอมแล้วก็ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลมะพร้าวและน้ำปลาจะหวานเค็มเท่าๆกันนะครับแล้วก็จะมีปลาหมอที่เขานึ่งรอไว้แล้วใส่ลงไปรอให้น้ำแกงมันเข้าเนื้อปลาสักครู่แล้วก็ตักเสิร์ฟได้แล้วครับจานนี้สองร้อยยี่สิบบาทปลาหมอเนื้อนุ่มกินกับน้ำแกงชูชีที่รสชาติกลมกล่อมเผ็ดกำลังดีออกหวานนิดๆเป็นเมนูที่เหมาะกับข้าวสวยร้อนๆเป็นอย่างมากเลยครับต่อมาเป็นแกงส้มแป๊ะซะปลาช่อนราคาสามร้อยยี่สิบบาทบอกแล้วว่าอาหารของเขาเล่นใหญ่ไฟกระพริบนะครับปลาช่อนทอดกรอบๆทั้งตัวแล้วก็ราดด้วยน้ำแกงส้มรสเด็ดพร้อมผักกระเฉดอ่อนๆนะครับมีผักกาดขาวเสิร์ฟมาในหม้อไฟร้อนๆเนื้อปลากรอบนอกนุ่มในกินกับน้ำแกงส้มที่มีรสชาติเปรี้ยวหวานซดเข้าไปรับรองว่าจี๊ดจ๊าดแน่นอนครับแกงป่าลูกชิ้นปลากรายจะเป็นแกงป่าที่เข้มข้นอัดแน่นด้วยพืชผักสมุนไพรทั้งในพริกแกงป่าเองเนี่ยก็มีเครื่องเทศสมุนไพรที่ให้ความเผ็ดร้อนนะครับทั้งพริกขี้หนูมีกระชายแล้วก็มีใบกระเพราแล้วก็มีการเพิ่มผักที่มีรสเย็นอย่างมะเขือถั่วฝักยาวมะเขือเปราะลงไปด้วยให้รสชาติมาสมดุลกันนะครับอันนี้คือเอกลักษณ์ของแกงป่าแกงป่าที่อร่อยเลยคือกลิ่นของทุกอย่างมันจะต้องขึ้นมาครับคือซดเข้าไปแล้วเนี่ยกลิ่นหอมมันต้องกระแทกเข้ามาก่อนเลยรสชาติจะเค็มและก็หวานนิดๆจากผักแล้วก็เนื้อปลากรายก็จะเหนียวหนึบมากๆเลยครับและต้องร้อนๆเท่านั้นถึงจะดีแกงป่าถ้าเย็นแล้วกินไม่ค่อยอร่อยนะครับต่อมาจะเป็นแกงคั่วหอยขมราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับแม่ครัวก็กำลังไปเด็ดใบชะพลูอยู่ครับผักสวนครัวที่ร้านอะไรปลูกเองได้เขาก็จะปลูกเองครับแล้วก็เอามาแกงให้ลูกค้ากินทำน้ำแกงข้นๆใส่หอยใส่ใบชะพลูชะอมเขาจะไม่ได้ใส่ลงไปเลยนะครับคือเขาจะใส่แค่โรยหน้าก่อนเสิร์ฟนิดเดียวกลิ่นมันจะไม่แรงคือถ้าใครไม่ชอบกินชะอมก็เขี่ยออกได้ครับต้มโคล้งปลากรอบราคาหนึ่ง ร้อยแปดสิบ บาทครับต้มโคล้งที่แท้จริงต้องเอาเครื่องไปคั่วแบบนี้นะครับทั้งพริกข่าตะไคร้ใบมะกรูดรากผักชีต้องคั่วให้หอมก่อนแล้วก็เอกลักษณ์เลยก็คือต้องมีกลิ่นของปลาแห้งครับหม้อนี้คือมันจะหอมมาตั้งแต่ในครัวเลยนะครับรสชาติก็ดีเลยสดแล้วได้กลิ่นอโรมาของสมุนไพรที่หอมสดชื่นสุดๆวันนี้อาหารเยอะนิดนึงนะครับต่อมาเป็นปลาช่อนลุยสวนราคาสามร้อยยี่สิบ บาทเป็นปลาช่อนทอดราดด้วยน้ำยำสมุนไพรใส่น้ำพริกเผาความเปรี้ยวหลักๆมาจากมะม่วงซอยเลยนะครับแล้วก็หอมสมุนไพรสดต่างๆปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมเมนูง่ายๆแต่สั่งมาทีไรไม่เคยเหลือครับปลาเนื้ออ่อนทอดกรอบๆกินได้ทั้งตัวทอดร้อนๆแล้วก็โรยกระเทียมเจียวจานนี้สองร้อยเจ็ดสิบ บาทครับเพราะปลาเนื้ออ่อนเป็นปลาที่ค่อนข้างแพงแต่คือกรอบกินได้ทั้งตัวจริงๆนะครับแล้วก็ทอดมันปลากรายก็มีนะครับที่นี่อร่อยตามมาตรฐานมีน้ำจิ้มถั่วหวานๆที่แอบใส่มะนาวซอยเล็กๆลงมาด้วยครับแล้วก็จะมีผัดฉาปลาคังสองร้อยเจ็ดสิบ บาทผัดฉาอร่อยครับเพราะว่าอย่างแรกเลยคือปลาสดแล้วก็ผัดสดนะครับไม่ได้ไปทอดก่อนนะแล้วก็พริกผัดฉาของเขาจะใช้พริกเหลืองที่จะมีความเผ็ดและหอมด้วยเชฟเขาจะทำออกมาได้รสชาติร้อนแรงนะครับอีกหนึ่งไฮไลท์เลยนะครับมาที่นี่ต้องมากินปูครับปูก้อนที่เขาคัดมาสดๆให้เราเลยครับแน่นอนว่าต้องมีปูก้อนผัดพริกเหลืองกับถั่วฝักยาวเนื้อปูหวานมากกินกับถั่วฝักยาวกรอบๆจานนี้จะหอมพริกเหลืองนะครับหอมใบมะกรูดด้วยแล้วก็มีพริกลูกโดดมาช่วยเสริมรสเผ็ด สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับต่อมาเป็นแกงคั่วปูก้อนเป็นแกงคั่วปูใส่ใบชะพูนะครับรสชาติเข้มข้นหอมมันกะทิแล้วก็เนื้อปูหวานๆกินกับข้าวเส้นหมี่หรือขนมจีนก็ได้นะครับแบบนี้ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อมาเป็นไหลบัวผัดกุ้งครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทใช้กุ้งตัวใหญ่เลยผัดกับกระเทียมและไหลบัวกรอบๆน่ากินมากครับเช่นเดียวกับกุ้งผัดสตอกะปิเมนูทางใต้ที่นี่ก็ทำถึงเช่นกันรสชาติครบรสทั้งเปรี้ยวหวานเค็มและหอมกะปินะครับราคาสองร้อยยี่สิบ บาทแล้วก็มีกุ้งอบวุ้นเส้นหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับอบในหม้อนะครับมีกุ้งตัวใหญ่ๆแล้วก็วุ้นเส้นเหนียวนุ่มแล้วก็ปิดท้ายด้วยข้าวผัดรวมทะเลที่มีทั้งปูกุ้งและปลาหมึกครับข้าวผัดอร่อยและมาจานใหญ่มากหน้าซีฟู้ดล้นๆเลยราคาสามร้อยยี่สิบ บาทกินได้ทั้งโต๊ะนะครับร้านนี้ก็ถือว่าเป็นร้านที่เกินความคาดหมายครับอาหารดีบรรยากาศดีแต่ย้ำอีกทีหนึ่งว่าต้องรอนิดหนึ่งนะครับร้าน Narnia Home Recipes นะครับเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงหนึ่งทุ่มหยุดทุกวันจันทร์ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกดติดตามเพจแดกดึกไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ